โอเคไป
โอเคทั้งคู่พวกคุณรู้ว่าผมคาดหวังอะไรบ้างเราคุยกันแล้วในห้องล็อกเกอร์แล้วทั้งคู่ต้องปกป้องตัวเองและเคารพคำสั่งผมโดยตลอดห้ามชกต่ำกว่าเอวห้ามเล่นตุกติกชกแบบแฟร์ๆเข้าใจไหม แต่นวม
กางเกงเท่ดีนี่เสียดายไม่ใช่พ่อนายที่นุ่งมันมาชก
รู้อะไรมั้ย นายต้องหุบปากชั่วๆของเขา โอเค นายรู้ต้องทำยังไง1 9 1หมัดรัวทีละรอบ นาย
ยกหนึ่งเริ่มแล้วพริตตี้ลิกกี้คอนแลนด์กางเกงดำ และอโดนิสคีดในสีแดงขาวน้ำเงินคอนแลนด์รูปร่างสูงกว่าพอควร และดูน่าจะง่ายสำหรับเขาที่จะรัวหมัดยับใส่คีดครับ
คุณจะเห็นทันทีจิมว่าคอนแลนด์ดูสบายๆขนาดไหนเขาเจนเวทีแล้ว
ขาคอยขยับ
พลังความเครียดสามารถทำให้หมดแรงได้ระหว่างที่เขากำลังชก
มือซ้ายชูไว้
คอนแลนด์ฮุกซ้ายหนักหน่วงคีดถอยครับ
ไม่ง่ายเลยที่จะกระโดดลงสังเวียนมวยรุ่นใหญ่ขนาดนี้โดยที่ไม่เคยเจอคู่ชกอย่างคอนแลนด์แน่นอนมีนักชกน้อยคนที่เหมือนคอนแลนด์
คีดพยายามไล่ต้อนคอนแลนด์จนเกือบติดเชือกคอนแลนด์รักษาระยะห่างได้แบบนิ่มๆ
นี่มาดีดีมาดี
คีดปล่อยหมัดยับคอนแลนด์ยิ้มแยกเขี้ยวคอนแลนด์ชกคีดเข้าที่ลำตัวตามด้วยหมัดขวาเต็มสูบจนคีดถอยไปติดเชือก
เล็กเล็ก
ไปเอาหน้า
ชกไฟฟ้า
เขาโดนคำเตือนจากกรรมการบนเวที
หมัดของคีดทำเอาเขางงแป๊บหนึ่งและเหมือนคอนแลนด์จะเอาคืนแบบจัดเต็ม
คีดพร้อมที่จะปล่อยบัตรแล้ว เขาพลาดได้โดนสวนกลับทันที
เอาแล้วครับ
คีดล้มลงครับ
2 3
ผมไหว
4
ผมไหว
5
ผมไหว ผมไหว
6
จัดการมันเลยจัดการมัน
7
และเป็นน็อกเอาท์สำหรับลิกกี้คอนแลนด์ไปแล้ว
8 เป็นอะไรหรือเปล่าไหวได้แน่ใจ
ผมไหว
ชกตามประกบ
คอนแลนด์ยิงหมัดทันทีหลังเสียงระฆังและยกหนึ่งนี้เขานำโดดโดด
จริงพอหรือยังไอ้หนู ทีนี้จริงพอหรือยังฮะ
ปล่อยเขาเลยคอนแลนด์
ตาเป็นไงบ้าง
พอเลือดนิด
เอาละฟังนะต้องไม่ใจเสีย
คอยดูจะถลุงมันให้ยับ
ๆยกถัดไปรวบเลยอย่ารอ
คือนายพลาดแบบนั้นเรื่อยๆพี่หมอต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นมาดูดซากนายแน่โอเค
อดอนิสโชคดีที่ยกนั้นไม่เหลือเวลาสัก30 วิ
เร็วสิลูกทำอะไรอยู่
อยากให้นายทำอย่างนี้นะ เขาจะยับแล้วตามด้วยหมัดขวาช่วงที่เขาง้างนั่นน่ะนายปล่อยฮุกขวาเลยเต็มเหนียวโอเคตั้งสติไว้
ยกแรกถือว่าเป็นประสบการณ์ต้องห้ามไปแล้วสำหรับอโดลิสคิดตอนนี้หลังจากหารือกับล็อกกี้บาลบัวระหว่างยกแล้วเขายังใจสู้อยู่คอนแลนด์ซึ่งโชว์พลังของเขาด้วยอัปเปอร์คัตในท้ายยกที่หนึ่งกลับเข้ามุมเพื่อรอเริ่มยกที่สอง
ยกใหม่แล้วดอนนี่
กดดันไปเรื่อยๆลิก
มีสติไว้
ผู้สันทัดกล่าวว่าคีดต้องหาทางฝ่าแขนยาวๆของคอนแลนด์เพื่อเข้าถึงตัวและสร้างแรงกดดัน
รีบก่อน
เอาสิมาละ
ถึงตอนนี้คอนแลนด์ยังเป็นฝ่ายเหนืออยู่ ฮอลแลนด์อัดด้วยฮุกซ้ายและอัปเปอร์คัตส่งครีดเข้ามุมอีกครั้ง
ประชิดตัวประชิดตัวไว้
ครีดกอดฮอลแลนด์แน่นดึงเข้าหาตัวเพื่อหยุดการถูกถลุง
แชมป์ใช่ไหมนายฮะ แชมป์ใช่ไหมเอาสิโชว์หน่อย
และนั่นหมัดซ้ายที่เหมาะเจาะของครีด
เย้
คริสชกพลาดและพวกเขาซัดกันในพื้นที่แคบ
ชักเหมือนชกกันในตู้โทรศัพท์เลยครับ แลกหมัดกันแล้วหมัดขวาหมัดซ้ายเข้าเป้าทั้งคู่
เป็นแอคชั่นที่เหลือเชื่อสุดๆเลย
พุ่งเลยเร็ว
ครีดทิ้งหมัดขวาสุดแรง
เลือดออกเป็นใช่ไหมเลือดออกเป็นใช่ไหม
เร็วเข้า
เจ็บ
เร็ว
เจ็บเจ็บ
อะไรของคุณเนี่ยเขาชอบมันถ้าคอนแลนด์คิดว่าเขาเจอไก่อ่อนตอนนี้เขาต้องคงสังวรแล้ว
ไว้นะ ไว้
ออกเหมือนผมอ่ะ
นี่คือที่ของนายพวกเขาไม่รู้ว่านายผจญอะไรมาบ้างเราผจญอะไรมาขนาดไหนเนอะ
ฉันไม่อยากให้นายเอาแต่แลกหมัดฉันอยากให้นายป้องกันตัวเองรักษาระยะห่าง
ผมจะบี้มันให้แหลกคามือเลย
เขารู้แล้วว่านายของจริงและต้องเชื่อมั่นว่านายทำได้นะ
นั่นเป็นยกสำคัญสำหรับคริสไม่เพียงแค่เรื่องคะแนนแต่ว่าในแง่ปลุกใจเขาได้ฮึกเหิมด้วยจิม
นายปลุกยักษ์หลับให้ตื่นขึ้นทีนี้มีเท่าไหร่รับรองเขางัดออกมาหมดแน่
อดอนิสดูคล่องตัวขึ้นมากเรื่อยๆดูเหมือนเขาจะพบจังหวะของตัวเองแล้วไปปิดจ็อบเดี๋ยวนี้ กลายเป็นการประกวดความอึดกันแล้ว
บัตรก็บัตร
ฮอลแลนด์หาทางทำโทษคริสในช่วงสั้น
ปิดจ็อบซะปิดฉากแล้ว การผสมผสานครั้งใหญ่เพื่อจบยก3โดยฮอลแลนด์และคริสงงว่าเขาอยู่ที่ไหนจนเขาเดินเข้าหาผิดมุม
ช่วงแขนมันยาว
ว่า